สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD นะฮะ วันนี้จ่า จะทำคลิปแปลกๆไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าจ่าเจอคำถามนี้หลายรอบหลายครั้งแล้วว่า จ่าพี่จ่า น้องจ่าลุงจ่า เป็นศาสนาพุทธหรือว่าศาสนาคริสต์นะฮะ คือยังไงอ่ะ เป็นพุทธอยู่แล้วแน่ๆฮะนะฮะ ตั้งแต่ โตมาจากลำปางเนี่ย ถามว่าจ่าเคยเป็นเด็กวัดไหม เคยครับ เคยครับเคยไปถือ เคยไปนอนวัดเคยไปคลุกคลีกับวัดนะฮะเพราะว่าวัดให้อาหาร <laughs> มีของกินเยอะมากฮะโดยเฉพาะงานปีใหม่เนี่ยเราจะไปประจำเลยฮะงานบุญงานวัดงานอะไรทุกอย่างเราไปหมดนะฮะ แล้วก็ได้มีโอกาส บวชหน้าไฟที่วัดศรีหมดเกล้านะฮะเป็นวัดที่จ่า โตมาตอนเป็นเด็กๆนะครับแล้วก็ ประสบการณ์เยอะฮะประสบการณ์เยอะประสบการณ์การบวชหน้าไฟนะฮะเพราะว่าเราหลังจากบวชเสร็จแล้วเนี่ยก็อยู่วัดหลายวันเหมือนกันเป็นสามเณรไปในนั้นแล้วก็ มีมื้อดึกไหมมี <laughs> เป็นเวรเป็นกรรมจริงๆนะครับเนี่ย โอ้สารภาพบาปไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs> นานมาแล้วฮะก็เป็นศาสนาพุทธ มาตลอดฮะมาตลอดแล้วก็ พอมาอเมริกาศาสนาก็ เริ่มหายไปนิดหน่อยนะฮะเพราะว่า มันก็ไปวัดไปวาอะไรก็ไม่ได้ง่ายนะฮะแต่เดี๋ยวนี้วัดไทยมีทั่วเกือบทุกที่ในอเมริกาแล้วฮะแต่ก็ยังเข้าไม่ถึงนะฮะ มัน ด้วยภาระแล้วก็ความรับผิดชอบที่ตัวเองมีนะฮะแต่ช่วงเวลาที่เรือออก ช่วงเวลาที่เรือออกเนี่ยทุกวันอาทิตย์ช่วงเวลาเรือออกหรือว่าแม้กระทั่งอยู่ตามฝั่งนะฮะ เพื่อนฝรั่งหลายๆท่านเขาก็ไปโบสถ์กัน แต่เราเป็นศาสนาพุทธเมื่อก่อนเนี่ย ยังไม่มี ศาสนาจารย์นะครับที่เป็นสายพุทธ มีสายคริสต์ สายคริสต์เยอะมากเลยฮะแล้วก็ศาสนาพุทธนี่ไม่มีเลย แล้วการที่เราจะไป ทำ พิธีอะไรต่างๆเนี่ยก็ เราก็ไม่ได้คุ้นเคยเหมือนเมื่อก่อนตอนเป็น เป็นสามเณร และจ่าเนี่ย นะโอ้โห จ่าได้บวชภาคฤดูร้อนด้วยนะครับช่วงสามเณรนะฮะที่วัดเกาะนะฮะวัดเกาะลำปางนะฮะท่องได้หลายคาถาเลยนะฮะ แต่ก็ลืมไปเยอะเหมือนกันแต่ก็มีหลายก็คาถาที่ไม่ลืมเลยก็ ปันปอนเนาะ สัพพีติโยวิวันชันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวันอันนั้นแบบท่อง จนยังติดใจจนถึงทุกวันนี้ ขนาดเจอภาษาอังกฤษจนแบบ จนจะเป็นพูดเป็นภาษาที่เราคิดมาก่อนภาษาไทยแต่คาถาสัพพีติโยนี่คือจ่าไม่เคยลืมนะฮะ สัพพสุขสัพพโศกสัพพโลกสัพพไคสัพพเคราะห์เสนียดจันไรโอ้โห คือมันประติดประต่อได้อยู่เพราะฉะนั้น คาถาต่างๆเนี่ย ทำวัดเช้าวัดเย็นที่เราท่องช่วงบวชสามเณร ภาคฤดูร้อนเนี่ยมันยังติดตาติดใจติดในหัวสมองยังเป็นความทรงจำอยู่นะฮะ แล้วก็ ดีใจฮะที่ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้บวชภาคฤดูร้อนนะฮะ แต่จ่าก็จะ38กับ2เดือนละ กับเดือนหนึ่งละ ยังไม่มีโอกาสบวชพระนะฮะเพราะว่าด้วยหลายๆสาเหตุแล้วก็ ไกล แล้วก็ภารกิจกับการเป็นทหารจะลายาวๆมันก็ไม่ได้นะฮะก็เลยอด แต่กลับมาก่อนช่วงอยู่บนเรือเนี่ยมันอะไรมันไม่ได้ง่ายฮะที่เราจะเข้าไปหา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะ แต่เราจะมีหนังสือธรรมะที่เราอ่านไว้อยู่เราจะไม่ต้องคิดมาก จ่าถือง่ายๆฮะก็ถือศีลห้า นะฮะไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์นี่คือสบายเพราะว่า ไม่ต้องตบยุงไงอเมริกาไม่ค่อยมีสัตว์เล็กๆแต่อยู่เมืองไทยเนี่ยเราฆ่ากระจาย งูเอ้ยโอ้ยอึ่งอ่างแมงป่องโอ้ยแมลงวัน มีความสนุกกับมันเราเป็นเด็กๆไงมดส้มไปหาไข่มดส้มมาโอ้โหเจอปลิงมาแล้วก็แบบอีบี้ไปอย่างเงี้ย ฆ่าสัตว์นี่คือ อยู่เมืองไทยยังฆ่าเยอะกว่าอยู่อเมริกาด้วยซ้ำนะฮะแต่ช่วงเรือออกเราก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์สองเราก็ไม่ได้มุสาไม่ได้ไปโกหกอะไรใครฮะ ศีลข้อที่สามก็ ห้าม ตายละ <laughs> ลืม ไม่ดื่มสุรานี่คือไม่ได้เนี่ย <laughs> ตายละ สรุป มุสาขโมยนี่คือไม่ต้องพูดถึงอ่ะก็คงจะมีเหล้า นะฮะแล้วก็ชู้สาวก็ไม่ได้ไม่แต่งงานแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีแต่ก่อนหน้าแต่งงานนี่ไม่นับนะฮะศีลนั้นก็คงแตกไปด้วย ก็ทางใจนะฮะโดยการที่ว่าเรารู้ว่าเราไม่มีวัดไม่มีอะไรที่เราจะเข้าไปถึงช่วงบรรจุช่วงเรือออก แต่เพื่อนๆทุกคนทุกวันอาทิตย์แม้กระทั่งเรือออกเขาก็มาขึ้นโบสถ์ในเรือมีโบสถ์ในเรือมีสถานที่ที่สามารถทำทางศาสนาหรือว่าให้เราไปปฏิบัติทางศาสนาได้ในเรือนะครับ แต่จ่าก็ไม่รู้จะไปทำไมเพราะว่าเขาก็เป็นออกไปทางคริสต์ จ่าก็ไม่ไปจ่าก็นอนหลับซะมากกว่านะฮะ แต่เพื่อเมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่นะฮะที่แบบได้เข้าวัดเข้าวาว่าไม่ว่าเวลาเรือเข้าอเมริกาหรือว่าเรือเข้าเมืองไทย อูตายละเรือเข้าเมืองไทยตอนนั้นเรือเข้าภูเก็ตป่าตองจ่าขออภัยนะฮะ ครั้งนั้นจ่าก็ไม่ได้ไปวัดเหมือนกัน มันมีอบายมุขเยอะ มันมีต้นมะพร้าวที่หลังต้นมะพร้าวมีสาวๆเรียกนะฮะมีบงมีเบียร์ ตอนนั้นก็เลยแบบ ศีลห้านี่คือเอาไม่อยู่ นะฮะก็วัตถุทางใจเหรอฮะก็ช่วงเรือออกก็คือพยายามทำศีลห้านะฮะก็คิดอยู่ในใจ ไหว้พระไหม จนถึงตอนอยู่เมืองไทยนะไหว้พระก่อนนอนนะฮะแต่หลังๆมานี่ตั้งแต่มาอยู่อเมริกาจ่าก็ไม่เคยไหว้พระก่อนนอน แต่ มันเหมือนแบบ เราคิดว่า เราไหว้พระเราเข้าใจอยู่แต่เราคิดว่าเราทำดีดีกว่านะฮะเราทำดี ทำดี แต่ภรรยาจ่าเขาจะมีหิ้งพระอยู่ในบ้านเขาก็จะไหว้พระทุกๆวันอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็จะชวนจ่าไปบางวันบ้างบางครั้งถ้าแบบจ่าว่างเขาก็ชวนจ่าไหว้อะไรเงี้ยแต่ก็ มันก็แบบ ยากนะฮะที่จะสวดมนต์หรืออะไรถ้าเราจะสวดเองนะฮะก็ทำได้จริงๆแล้วแต่ว่า ด้วยสิ่งแวดล้อมและหลายๆอย่างรอบข้างมันทำให้เราแบบ ไม่คิดถึงตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจ่าจะมาพูดถึง ศาสนาจารย์นะฮะ ศาสนาจารย์ของกองทัพเรือได้มีศาสนาพุทธเข้ามาและเดี๋ยวจ่าจะเล่าประวัติ ว่าเป็นมาอย่างไรนะฮะกับการมีศาสนาพุทธเข้ามาในกองทัพ มันทำให้จ่ามีความสุขมากๆมันมีความสุขตรงที่ว่าใช่เราเป็นไม้ใกล้ฝั่งที่เราจะออกกองทัพไปอยู่แล้วเนี่ยไม่กี่ปีเนี่ย แต่พวกน้องๆที่กำลังเข้ามาเนี่ยต่อไปนี้น้องๆพวกนั้นไม่ต้องเหมือนจ่าที่ว้าเหว ไม่มีศาสนามีศาสนาที่อยู่ทางใจในใจที่รู้แต่ใจด้วยตัวเอง แต่น้องๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยได้มีศาสนาจารย์นะฮะหรือ chaplain สายบุดดาหรือว่าสายศาสนาพุทธ ที่จะช่วยเหลือน้องๆชี้แนะให้น้องๆอยู่ข้างน้องๆในกองทัพ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำพูดเรื่องนั้นกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจ่าจะเชิญศาสนาจารย์ จ่าพูดผิดหรือเปล่าฮะศาสตร์ไม่ใช่ศาสดาศาสนาจารย์นะฮะก็เดี๋ยวจะเชิญ กัปตันนิพนธ์หรือผู้กองนิพนธ์นะฮะมาอธิบายว่า ใครเป็นคนริเริ่มจ่ารู้คำตอบแล้วแหละแต่จ่าอยากจะให้ได้ยินจาก กลุ่มของ ศาสนาจารย์นะฮะแล้วก็จะได้อธิบายแบบถูกต้องนะฮะว่าตอนนี้มีกันกี่คนแล้วเป็นคนไทยด้วยนะฮะเป็นทหารอเมริกันเชื้อสายไทย แล้วก็พวกพี่ๆเขาได้มาเป็นชั้นสัญญาบัตรแล้วก็ได้แพร่ศาสนา ทำในสิ่งที่ศาสนาพุทธ ได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะ แต่วันนี้มาเข้าเลย จ่าเปิดคลิปซะนานเล่าซะยาว ช่วงสงครามนะฮะจ่าได้ติดไป3องค์ อันนี้จ่าคิดว่าทุกคนกำลังรอคอยว่าจ่าติดพระอะไรบ้างใช่ไหมพระจ่าก็ไม่ได้ขึ้นกับพระเครื่องนะฮะจ่าไม่ได้เห็นคนแบบว่าซื้อพระเครื่องเช่าพระเครื่องมาเป็นหลักล้านหลักแสนจ่าไม่ใช่คนกลุ่มนั้นนะฮะจ่าคิดว่าจ่าได้มาจากพ่อของจ่าฮะแล้วก็ จ่าเพิ่งรู้ว่าพระจ่าหายนะจริงๆแล้วมันมีอยู่3องค์ฮะ เนี่ยมีอีกอันตรงนี้เป็นหลวงพ่อเกษมนะฮะ พ่อจ่าเสียไปแล้วเกือบ15กว่าปีนะฮะแล้วก็ท่านได้ทิ้ง พระ3องค์นี้ไว้ให้จ่านะฮะ จ่าก็เพิ่งรู้ว่า องค์ที่เป็นหลวงพ่อเกษมหายไป ก็เสียใจอยู่เหมือนกันฮะตอนนี้ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะก็ คงได้แต่ทำใจจริงๆแล้วนึกว่ามีหลวงพ่อเกษมอยู่ในใจเนี่ยจ่าพยายามจะมาทำคลิปแล้วก็ไปค้นหาอ้าว มันหลุดไปเมื่อไหร่แต่3องค์นี้นะฮะและหลวงพ่อเกษมด้วยตามไปทุกที่กับจ่าเลยฮะไม่ว่าจ่าจะเข้าไปช่วงอาหรับ ช่วงไปสงครามร้อนแรงปี 2005 2006 2007 ไปสงครามจ่าถือพระ3องค์นี้ไว้นะฮะแล้วก็อยู่ติดตัวจ่า ตลอดอาจจะไม่ได้ลงไปในห้องเครื่องหรืออะไรนะฮะแต่ว่า ติดตัวแบบในที่นอนอะไรอย่างเงี้ยคือเรามาเราก็เห็นท่านก็อยู่3องค์นี้ก็อยู่ใกล้จ่าตลอดเลยฮะ แต่พอตอนนี้จ่าไม่ได้ลงเรือแล้วนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสเจอ พระหลายๆท่านนะฮะแล้วก็ภรรยาจ่าก็กลับไประยองบ่อย แฟนจ่าเขาก็ บูชา หลวงพ่อหลายๆที่นะฮะที่มีก็ตอนนี้ก็มีอยู่ พระครูบวรสาธุกิจนะฮะ วัดศรีวโนภาสจังหวัดระยองนะฮะ ก็สร้างศาลาเฉลิมพระเกียรติรุ่นมหาเศรษฐีนะฮะจ่าก็ ไม่รู้หรอกครับว่าท่านมาจากไหนนะฮะแต่ว่า เรามีสิ่งของที่เป็นสิ่งของ มันมีแล้วมีความอุ่นใจนะฮะเป็นที่เรากราบไหว้แล้วก็ให้ความเคารพนะฮะก็มี วัดศรีวโนภาส สถิตพรจังหวัดระยองนะฮะ พระมหาเศรษฐี ก็ ฮะก็ เก็บไว้ เป็นความรู้สึกที่ดีนะฮะเป็นทางใจแล้วเราก็บูชานะฮะ ก็มีเยอะแยะครับมีเยอะแยะมากเลยนะฮะ เยอะมากเยอะมากฮะ1 2 3นะครับ 4แล้วก็มีองค์นี้นะฮะ ครับแล้วก็ องค์นี้จ่า ชอบมากเลยนะฮะมีร5รูปร5อยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็มี พระพุทธโสธรนะฮะ อยู่ข้างหน้านะฮะ แล้วก็ร5พระโฉมยาลักษณ์นะฮะร5อยู่ข้างหลังนะฮะ นี่ก็มี แล้วก็มีโอ้มีอีกเยอะฮะก็อยู่แล้วก็มีพระพุทธรูปที่ภรรยาจะเอามาจากเมืองไทยนะฮะก็บูชาไหว้ นะฮะก็ถ้าใครถามจ่าว่าจ่าศาสนาพุทธไหมฮะพุทธครับพุทธแล้วก็ ศาสนาคริสต์ก็ดีฮะเพราะเวลาเรือออกไปหรือว่าเรามีงาน สังสรรค์นะฮะก่อนที่ทางทหารจะเริ่มงานสังสรรค์เขาก็จะมีการไว้ทุกข์มีการ อวยพรหรือ blessing นะฮะแล้วเขาก็จะพูด ในทางที่บวกแล้วก็ เราก็เปิดหูเปิดตาฮะเราก็ทำตามไปแต่เราก็ไม่ได้ว่าจะรังเกียจหรืออะไรเพราะมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะฮะก็เราไปได้ทุกๆทางอยู่แล้ว ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยต้องเป็นศาสนาพุทธอย่างเดียวนะฮะอะไรศาสนาไหนที่เป็นในทางที่ดีเราสนับสนุนหมดแหละฮะ โอเคครับหวังว่าวันนี้คงจะตอบคำถามนะฮะอาจจะ ไร้สาระและนอกเรื่องหน่อยนะฮะว่า จ่าเป็นศาสนาพุทธหรือคริสต์แล้วก็ มีของอะไรติดตัวบ้างนะฮะจ่าได้พูดไป แล้วนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะมีความสุขและความ อาจจะเปิดหูเปิดตาหน่อยนะฮะว่าจ่าโอทหารอเมริกันก็เป็นศาสนาพุทธนะครับโอเคครับจ่าไปแล้วครับแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวจ่าจะไปสัมภาษณ์ ร้อยตรีด็อกเตอร์กอล์ฟนะฮะ แล้วก็ไปสัมภาษณ์ น้องตีนะฮะน้องตีก็เป็นทหารบกเหมือนกัน น้องก็เป็นชั้นประทวนแล้วก็จะมีโอกาสได้เจอพรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์น้องแล้วก็จะไปสัมภาษณ์ผู้กองด้วยนะฮะ ยังไงวันนี้จ่าขอไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังเกี่ยวกับคลิปวันนี้ จ่ามีของขลังอะไรบ้าง โอเคครับสวัสดีครับผม